มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลโฟนอินให้กำลังใจทีมชาติไทยเช่นเคยค่ะก่อนประเดิมถล่มติมอร์เลสเต 10-0 ในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยมาดามแป้งค่ะย้ำเรื่องการเคารพคู่แข่งและห้ามประมาทติมอร์เลสเตแม้จะมีอันดับโลกต่ำสุดในอาเซียนในฐานะทีมอันดับ 196 ของโลกก่อนช้างศึกรัวยิงคู่แข่งทั้งครึ่งแรกและก็ครึ่งหลังค่ะประเดิมคว้า3แต้มสำคัญได้ตามเป้าหมายนอกจากนี้มาดามแป้งประกาศอัดฉีด 3 ล้านบาทหากช้างศึกผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จเพื่อเป้าหมายสูงสุดคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ 8 มาครองทั้งนี้ค่ะชัยชนะดังกล่าวยังเป็นการสร้างสถิติใหม่ของทีมชาติไทยจากการที่ชนะคู่แข่งขาดลอยมากที่สุดในรายการชิงแชมป์อาเซียนและทาบสถิติเดิมชนะคู่แข่งขาดลอยมากสุดในประวัติศาสตร์รวมทุกรายการที่เคยชนะบรูไน 10-0 ในปี 1971 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปค่ะทีมชาติไทยจะทำศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ 2 พบกับทีมชาติมาเลเซียที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 14 ธันวาคม 2567 เวลา 2 ทุ่มถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play และ YouTube BG Sport ค่ะติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN